สำหรับคนที่เข้ามาฟังฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณคุณเจบุญด้วยนะครับผมที่ไม่ประสงค์ออกนามสำหรับจีนพอยต์เมื่อกลับมาที่สนามประลองของเมืองตัวเองหาเฉินก็ออกมาจากโหมดราชาสปีดขั้นสุดยอดเขารู้สึกอ่อนเพลียเล็กน้อยแต่มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เขาคิดเอาไว้เขาคิดว่ายังสามารถต่อสู้ได้อีกหน่อย ตอนแรกเขาคิดว่าการฆ่าราชาขนนกน่าจะต้องใช้เวลานานกว่านี้แต่ด้วยการต่อสู้แบบซึ่งๆหน้าทำให้ราชาขนนกนั้นพ่ายแพ้ตั้งแต่ที่ปล่อยเหรียญออกไปสัมผัสกับตัวของเขาแล้ว ไม่คิดเลยว่าเราจะลุยมันได้เร็วแบบนั้นดูเหมือนว่าเราจะประเมินตัวเองต่ำเกินไป ด้วยการที่ผลมันออกมาดีแบบนี้เราอาจจะต่อสู้อีกสักรอบก็ได้ ในตอนแรกหาเฉินคิดว่าจะไม่สามารถต่อสู้ไปได้อีกหลังจากที่ต่อสู้ในรอบแรกแต่ดูเหมือนว่าเขาคิดผิด แต่เขายังไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของเขานั้นเป็นใครหาเฉินพบว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของเขานั้นเป็นเพียงแค่สปีดราชวงศ์เท่านั้น สปีดราชวงศ์แบบนี้ก็ดีเลยเราสามารถฆ่าพวกมันได้ทั้งหมดภายในหมัดเดียวมันคงจะใช้เวลาไม่นานเลยสักนิด หาเฉินรู้สึกโล่งใจถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็เขาก็น่าจะสามารถจบการต่อสู้ของวันนี้ได้และเขาก็จะได้มีเวลาพักฟื้น และมันก็เป็นไปได้ที่เขาจะสามารถพักฟื้นร่างกายของเขากลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ในวันต่อไป ทำให้เขานั้นสามารถต่อสู้อีกครั้ง วันนี้หาเฉินยังต้องต่อสู้อีกสี่รอบหาเฉินนั้นพบว่าคู่ต่อสู้สามคนต่อไปของเขานั้นเป็นเพียงแค่สปิริตราชวงศ์เท่านั้นที่เขาสามารถฆ่าได้อย่างง่ายดาย ส่วนคู่ต่อสู้คนสุดท้ายนั้นทำให้เขาผิดหวังเล็กน้อยเพราะมันคือสปิริตราชันอีกตน ถ้าสปิริตราชันตนนั้นปลดล็อกยินได้เก้าขั้นแล้วก็ไม่ประมาทเหมือนกับราชาขนนกมันก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากไว้รอดูสภาพของตัวเองหลังจากสามรอบต่อไปละกัน หาเฉินขึ้นมานั่งดูการถ่ายทอดสดบนอัศจรรย์ในเมืองของตัวเองเพื่อที่จะดูคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของเขาเขาต้องการจะรู้ก่อนว่าคู่ต่อสู้คนนี้แข็งแกร่งขนาดไหนหาเฉินนั้นเห็นเขากำลังต่อสู้อยู่ หาเฉินสามารถบอกได้ในทันทีว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจะจัดการได้เขาปลดล็อกยินได้เก้าขั้นจริงๆนอกจากนั้นธาตุของเขายังเป็นธาตุดินซึ่งเป็นธาตุที่มีพลังป้องกันสูง เขาสามารถสร้างกำแพงหินขึ้นมาป้องกันเหรียญที่ตกลงมาได้อย่างสมบูรณ์แบบหาเฉินคิดว่าหลังจากที่ต่อสู้กับสปิริตราชวงศ์อีกสามตนแล้วเขาน่าจะเหลือเวลาใช้หมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดเพียงแค่ประมาณสามสิบนาทีเท่านั้น แม้เขาจะคำนวณสถานการณ์ที่ดีที่สุดเขาก็ไม่คิดว่าจะสามารถเอาชนะสปิริตราชันตนนี้ได้ในเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นไม่นานการต่อสู้นัดที่สองของหาเฉินก็เริ่มขึ้นคู่ต่อสู้ของเขานั้นรออยู่ในสนามประลองอยู่แล้วเพื่อที่จะไม่ต้องสูญเสียเวลาไปแม้แต่วินาทีเดียวหาเฉินนั้นใช้หมวดราชาสปิริตขั้นสุดยอดของตนเองเลยและก็วิ่งเข้าไปในสนามประลอง ด้วยความเร่งรีบของหาเฉินนั้นคิดว่าจะฆ่าสปิริตราชวงศ์ตนนี้ให้เร็วที่สุดแต่ก่อนที่หาเฉินจะได้โจมตีสปิริตตนนี้อีกฝ่ายก็คุกเข่าให้กับเขาแล้วก็พูด ข้าน้อยเจ้าชายทรายเมคาคารวะ มันเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาประลองกับท่าน ก่อนที่หาเฉินจะได้ทำอะไร เจ้าชายซาเมคาก็ยอมแพ้ซะก่อน หาเฉินได้รับชัยชนะอีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องกระดิกนิ้วแม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นเขาก็รีบกลับมาที่เมืองของตัวเอง นายเห็นนั่นไหม สปิริตคุกเข่าให้กับดอลล่า เขาเป็นเทพเจ้า ตั้งแต่เมื่อไรกันที่สปิริตยอมรับและก็ปฏิบัติตัวแบบนั้นกับมนุษย์ นี่ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า มันเป็นไปได้ยังไง มันต้องเตรียมกันมาแน่ๆ ทำไมนายไม่ลงไปดูหรอว่า พวกเขาคุกเข่าให้นายหรือเปล่า มนุษย์ทุกคนต่างก็สับสน พวกเขาไม่เคยเห็นสปิริตตนไหนคุกเข่าให้กับมนุษย์มาก่อน นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาสามารถเห็นได้แค่ในความฝันเท่านั้น การที่มันเกิดขึ้นจริงนั้นทำให้พวกเขาไม่แน่ใจว่าควรจะคิดยังไงกับมันดี หลังจากที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมนุษย์หลายคนก็เชื่อว่าพวกเขากำลังฝันไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้นทำให้มนุษย์สับสนยิ่งกว่าไปอีก สปิริตราชวงศ์อีกสองตนที่ทำเหมือนเหมือนกัน พวกเขานั้นแนะนำตัวเองหลังจากนั้น พวกเขาก็ประกาศยอมแพ้ในทันที นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า หรือว่าสปิริตพวกนั้นมันเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผู้คนคงจะไม่ลืมอีกนาน มันเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยนะ เมื่อก่อนดอลลาร์ถูกมองว่าเป็นชื่อที่มีความหมายว่าทรงพลัง แต่วันนี้ชื่อของเขานั้นมีความหมายว่าเทพเจ้า การที่พวกสปิริตคุกเข่าแล้วก็สรรเสริญเขานั้นทำให้พวกเขานั้นคิดว่าดอลลาร์จะต้องเป็นเทพแน่ๆ สปิริตกับมนุษย์นั้นแตกต่างกัน สปิริตสามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้ ดังนั้น พวกเขาจึงไม่ได้กลัวความตาย ความตายนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นเคยชินอยู่แล้ว แถมการระเบิดตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรของพวกเขาด้วย ซึ่งถ้ามนุษย์ชิง Spirit Stone ของพวกเขาไปเมื่อไร พวกเขาก็พร้อมที่จะระเบิดตัวเองตายด้วยความยินดี สปิริตนั้นเลือกที่จะยอมตายดีกว่าก้มหัวให้กับมนุษย์ ซึ่งทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นดูน่าเหลือเชื่อมาก และนี่ก็คือส่วนหนึ่งทำให้พวกมนุษย์นั้นเชื่อว่าพวกเขานั้นเหนือกว่าสปิริต หาเฉินไม่เพียงแค่จะฆ่าสปิริตราชันเท่านั้น แต่เขายังทำให้สปิริตยอมรับและก้มหัวให้โดยที่ไม่ต้องต่อสู้อีกเลย หาเฉินนั้นไม่ได้มี Spirit Stone ของตัวเองอยู่ในมือ ดังนั้นมันจึงไม่มีความเสี่ยงอะไรที่พวกเขานั้นจะต้องตาย หาเฉินทำในสิ่งที่น่าประทับใจอย่างมากในสายตาของมนุษย์ทุกคน สิ่งที่เขาเพิ่งจะทำไปนั้นมันยอดเยี่ยมยิ่งกว่าการฆ่าสปิริตเสียอีก ตอนนี้ดอลล่าอยู่ในหัวใจของมนุษย์หลายๆคน เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่คนที่แข็งแกร่งอีกต่อไปแล้ว แต่เขายังเป็นความภาคภูมิใจของมนุษยชาติอีกด้วย มนุษย์นั้นมียอดฝีมือหลายคนก็จริง แต่ไม่มีใครที่ทำเหมือนกับดอลล่าได้ ไม่มีใครสามารถทำให้สปิริตยอมก้มหัวมาก่อน ตอนนี้มนุษย์ต่างก็ตื่นเต้นอย่างที่สุด โดยเฉพาะคนที่ตกเป็นทาสของสปิริต หาเฉินก็เหมือนกับว่าเป็นแสงสว่างแห่งความหวังของพวกเขา พวกสปิริตไม่รู้ว่ามนุษย์กำลังคิดอะไรอยู่ พวกมันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่สปิริตตนหนึ่งจะก้มหัวให้กับเดอะคิง เพราะยังไงเขาก็แข็งแกร่งกว่าสปิริตตนนั้นมาก ส่วนหาเฉินนั้นอยู่ในสนามประลองของเมืองของเขากำลังขมวดคิ้วอยู่ เขาสามารถอยู่ในโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดได้อีก สามสิบ นาทีเท่านั้น ถ้าเขาจะสู้กับคู่ต่อสู้คนต่อไป โอกาสที่เขาจะเอาชนะอีกฝ่ายได้ในทันเวลานั้นก็มีน้อยมาก คู่ต่อสู้คนต่อไปของหาเฉินก็คือสปิริตราชัน ชื่อของสปิริตราชันตนนั้นก็คือหยกโบราณ มันเป็นชื่อที่ดูสง่างามแล้วก็มีออร่า แต่ความจริงแล้วชื่อมันขัดจากลักษณะภายนอกของเขาอย่างมาก เขาเป็นสปิริตที่ตัวสูงกว่าแปดเมตร ใช้พลังหิน แต่ละก้าวที่เขาก้าวออกไปนั้นจะทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน พร้อมกับทิ้งรอยเท้าเอาไว้ด้านหลัง มนุษย์ที่ดูต่างก็ประหลาดใจไม่มีอาวุธอันไหนของสปิริตราชวงศ์ที่สามารถทำให้พื้นสนามประลองเป็นรอยได้ แต่ตอนนี้เพียงแค่สปิริตตนนี้ก้าวเท้าไป พื้นสนามก็ทำลายแล้วก็เกิดเป็นหลุมขึ้นมา เขาดูแข็งแกร่งจัง ดอนล่าจะสู้กับเขาไหวเหรอ คนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยความสงสัย ชูชูเฉียพูดตอบ ดอนล่าเคยพ่ายแพ้ด้วยงั้นเหรอ ถ้าเขาสามารถฆ่าราชาของนกได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าเขาจะต้องสามารถฆ่าเจ้านี่ได้ นายพูดถูกเขาจะพ่ายแพ้ได้ยังไง บ้าบอจริงๆ ที่พวกเราไปสงสัยเขา ความหวังของพวกเขาเริ่มกลับมาอีกครั้ง มนุษย์ถูกรังแกในกอสลิเกตสามมาเป็นเวลานานเกินไปแล้ว ดังนั้นพวกเขาทุกคนอยากที่เห็นมนุษย์เผชิญหน้ากับพวกสปิริต และแสดงให้เห็นว่าการต่อสู้กับพวกสปิริตนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ผลการต่อสู้ที่ผ่านมาของโดล่านั้นทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่นั้นเชื่ออย่างมาก สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปาฏิหาริย์ที่พวกเขานั้นอยากจะเห็นมันมาเป็นเวลานานแล้ว หาเฉินนั้นไม่รู้ถึงสิ่งที่พวกคนนั้นพูดถึงกัน ถึงผลงานของเขา เขาไม่เรื่องอะไรเลย แต่ก่อนที่เขาจะสู้นั้น เขาได้กลับไปที่สะพานดวงดาวเพื่อที่จะผ่อนคลาย และฟื้นฟูพละกำลังของเขาด้วยบ่อน้ำฟื้นตัว เขาต้องการจะใช้โหมดราชาศึกขั้นสุดยอดให้นานที่สุด อุปกรณ์สื่อสารของหาเฉินนั้นดังขึ้นในขณะที่เขาอยู่ที่นั่น เขาหยิบมันขึ้นมาดูแล้วก็เห็นว่าควีนคือคนที่ติดต่อเขามา นายเข้าไปที่เมืองแล้วหรือยัง คำถามของเธอ ยัง คุณไม่เห็นเหรอว่าผมกำลังอาบน้ำอยู่ หาเฉินโยกอุปกรณ์สื่อสารของเขาไปรอบๆ เพื่อทำให้เธอเห็นว่าเขานั้นอยู่ที่ไหน ควีนพูด ถ้าอย่างนั้นนายก็ควรจะรีบกลับมา ดอนล่าได้เข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์ เขาฆ่าสมิธราชันไปตนหนึ่งแล้ว และไม่ใช่แค่นั้น คู่ต่อสู้คนต่อไปของเขาอีกสามคนก็ก้มหัวให้กับเขา และก็ยอมไปให้กับเขาด้วย อีกฝ่ายเป็นสมิธราชวงศ์สามตน มันเป็นอะไรที่บ้ามากๆ หลังจากนี้เขาจะต้องต่อสู้กับสมิธราชันอีกตน จริงเหรอ คุณก็เข้าไปดูที่ลานประลองด้วยเหมือนกันเหรอ ถ้าควีนกลับไปที่เมืองและเข้าไปรอในสนามประลองแล้ว นั่นก็หมายความว่าเธอจะต้องเห็นเขาเข้าไปยังสนามประลอง และตัวตนของดอนล่าก็จะต้องถูกเปิดเผย แต่ควีนพูด เดี๋ยวฉันจะเข้าไป แต่ฉันอยู่ในเมืองร้างอีกเมืองหนึ่ง ดังนั้นฉันไม่สามารถกลับไปที่เมืองของนายได้ในตอนนี้ ผมคิดว่าคุณจะไม่สนใจการต่อสู้พวกนี้ซะอีก หาเฉินรู้สึกโล่งใจขึ้นมา ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นควีนแสดงแต่ความกระหายที่ต้องการจะแข็งแกร่งขึ้น มันเป็นสิ่งเดียวที่เธอคิดตั้งแต่ที่เขาได้เจอกับเธอในก็อตซิลี่เขตสาม มันแทบจะเหมือนกับว่าเธอนั้นกำลังทำงานอย่างหนักไม่หยุดเลย เขาแทบไม่เคยเห็นเธอหยุดกลับมาพักผ่อนที่เมืองเลย ก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่ามันไม่มีความหวังอะไรสำหรับมนุษยชาติอยู่แล้ว ฉันเลยคิดว่าเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่า แต่ดอลล่าฆ่าสปิริตราชันได้ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ไม่เคยมีใครทำมาได้มาก่อนมันจึงคู่ควรที่จะเข้าไปดูควีนพูดชักชวนหาเฉิน นายเองก็ควรจะมาดูการต่อสู้ของเขาด้วยทำไมล่ะหาเฉินถามควีนตอบเพราะว่าฉันจะทำให้นายกลับมาหายดีเหมือนเดิมถ้าวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่นายอาจจะแข็งแกร่งเหมือนกับดอลล่าและได้เข้าไปต่อสู้ในการประลองศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นควีนก็วางสายไปอย่างรวดเร็วและก็เดินทางกลับไปที่กอสเซลลี่หาเฉินยิ้มแห้งออกมาเวลาพักที่ผ่านมาของเขาได้หมดลงแล้วมันถึงเวลาที่เขาจะต้องไปต่อสู้แล้วเขาออกมาจากบ่อน้ำแล้วก็ teleport กลับไปที่กอสเซลลี่ ราชาหยกโบราณยืนนิ่งอยู่กับที่ขณะที่สปิริตอีกตนหนึ่งก็ยอมแพ้ให้กับเขาหาเฉินได้พยายามอย่างหนักกว่าที่เขาจะได้มีชื่อเสียงในนามของเดอะคิง การที่สปิริตตนอื่นก้มหัวแล้วก็ยอมแพ้ให้กับเขาก็เนื่องมาจากผลงานอันยอดเยี่ยมที่เขาสร้างเอาไว้ในสปิริตเบส ซึ่งสปิริตหลายตนนั้นเชื่อว่าเขานั้นไร้เทียมทานเขาจึงเป็นไอดอลที่ดึงดูดสปิริตจำนวนมากการที่สปิริตตนอื่นก้มหัวให้กับราชาหยกโบราณเหมือนกันแสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งมากแค่ไหน เมื่อหาเฉินมาถึงสนามประลองราชาหยกโบราณก็รอเขาอยู่ในสนามประลองเรียบร้อยแล้วแต่มันก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่และหาเฉินก็ใช้เวลานั้นสังเกตคู่ต่อสู้ของเขา มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากการจะฆ่าสปิริตราชันที่ปลดล็อกยินได้เก้าขั้นเพียงเวลาแค่สามสิบนาทีหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับราชาขนนกหาเฉินก็คิดว่าสปิริตราชันตนอื่นๆคงจะคิดว่าเดอะคิงนั้นก็เป็นคู่ต่อสู้ที่เป็นภัยต่อพวกเขาหาเฉินคิดว่าเขาคงจะไม่สามารถจัดการอีกฝ่ายได้ในทีเดียวเหมือนกับราชาขนนกนอกจากนั้นดาบไทอาแล้วก็ดาบฟินิกซ์ก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้ด้วยรวมถึงวิญญาณอสูร กาหว่อทองอัศวินผู้ไม่ภักดีแล้วก็โกเลนโกเดอร์ก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันทั้งหมดที่เขาใช้ได้ก็มีเพียงแค่เม็ดยาปีศาจเท่านั้น เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องเข้าไปในสนามประลองแล้วหาเฉินก็เปิดใช้โหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดและก็เขาเดินเข้าไปในสนามประลองทั้งสปิริตและก็มนุษย์ต่างก็ตะโกนส่งเสียงเชียร์ให้กับหาเฉินเมื่อเห็นหาเฉินเดินออกมาราชาหยกโบราณก็สร้างกำแพงหินขึ้นมาจากพื้นดิน เหรียญของเจ้าไร้ประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าของข้าราชาหยกโบราณพูดออกมาจากที่กำแพงหินของเขานายคิดอย่างนั้นจริงเหรอหาเฉินกระดิกนิ้วและเหรียญก็โผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้พวกมันเริ่มหล่นมาจากท้องฟ้าราวกับสายฝนราชาหยกโบราณเพิ่มความแข็งแกร่งของกำแพงของเขาและยกพวกมันสูงขึ้นไปเพื่อป้องกันเหรียญที่มาสัมผัสกับตัวของเขาเมื่อเหรียญจำนวนมากมาสะสมกันที่กำแพงหินกำแพงหินก็พังทลายลงมาแต่นี่ก็คือสิ่งที่สปิริตตนนี้เตรียมตัวเอาไว้อยู่แล้วเมื่อกำแพงหินเริ่มที่จะพังทลายกำแพงอีกอันก็จะปรากฏขึ้นมาแทนที่ดูเหมือนจะไม่มีเหรียญไหนที่สามารถสัมผัสกับตัวของราชาหยกโบราณได้เจ้าทำได้แค่นี้เองเหรอราชาหยกโบราณหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา ขณะที่เขาพยายามจะยั่วยุหาเฉินเขาคิดว่าสามารถเอาชนะท่าไม้ตายของหาเฉินได้แล้วแต่หาเฉินนั้นไม่พูดอะไรกลับมา ในมือของเขามีดาบสีดำปรากฏออกมาดาบนั้นถูกห่อหุ้มด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์จากนั้นหาเฉินก็เปิดฉากบุกเข้าไปใส่ราชาหยกโบราณ ขณะที่ดาบสีดำแทงทะลุกำแพงเข้าไปกำแพงหินอันใหม่ก็ปรากฏขึ้นมาแทนที่กำแพงที่ถูกทำลายไปราชาหยกโบราณไม่คิดจะสู้กับหาเฉินซึ่งหน้าเขาทำได้แค่เพียงเป็นฝ่ายที่ตั้งรับเพียงอย่างเดียวการโจมตีกลับของเขาก็มีแค่ทำให้หนามแหลมพุ่งขึ้นมาจากพื้นเป็นครั้งคราวเท่านั้นนี่เป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากจริงๆเขาเป็นสปิริตสายป้องกันอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดเลยหาเฉินคิดด้วยการใช้เมยาปีศาจบวกกับพลังเสริมจากหมวดราชาสปิริตขั้นสุดยอดก็ทำให้หาเฉินนั้นเป็นนักสู้ที่น่ากลัวเขาสามารถตัดผ่านกำแพงหินพวกนี้ได้อย่างง่ายดายแต่ด้วยความเร็วที่พวกมันโผล่ขึ้นมาใหม่นั้นก็ทำให้ยากที่หาเฉินนั้นจะชิงความได้เปรียบกลับมาเมื่อเห็นหาเฉินตัดกำแพงหินแล้วก็พยายามจะไล่ต้อนราชาหยกโบราณความตื่นเต้นของผู้ชมก็เริ่มขึ้นมาจนถึงขีดสุดดอลลาร์ยอดเยี่ยมมากสปิริตราชันตนนั้นถูกไล่ต้อนไม่ต่างจากสุนัขเลยเขาคือผู้เป็นเลือดที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยเดอะคิงไร้เทียมทานจริงๆข้าเดิมพันว่าแม้แต่สปิริตจักรพรรดิก็คงจะพ่ายแพ้ต่อเดอะคิงถ้าเกิดเขาเลื่อนขั้นเป็นจักรพรรดิไปแล้วแล้วก็บางทีสมญานามของเขาเราอาจจะเข้าใจผิดได้ราชินีดอกไม้และก็ราชินีสวรรค์เองก็ดูการต่อสู้ด้วยความสนใจเช่นเดียวกันพวกเธอประหลาดใจกับความสามารถของหาเฉินพลังธาตุดินที่ขึ้นชื่อว่าหนาแน่นหนักแน่นแต่หาเฉินก็สามารถทำลายกำแพงหินแต่ละอันได้อย่างง่ายดายซึ่งกำแพงหินพวกนั้นถูกเรียกขึ้นมาใหม่โดยสปิริตที่ปลดล็อกยินได้เก้าขั้นแต่หาเฉินก็สามารถตัดมันได้เหมือนกับว่ามันเป็นเนยก้อนหนึ่งมีความเป็นได้สูงว่าจะต้องมีแต่จักรพรรดิเท่านั้นที่มีพลังระดับนี้ราชาหยกโบราณเองก็ประหลาดใจกับพลังของเดอะคิงเช่นเดียวกันเขาไม่คาดคิดว่าจะถูกไล่ต้อนด้วยการโจมตีที่รุนแรงแบบนี้และเขาก็รู้ว่ามันคงจะขึ้นอยู่กับเวลาก่อนที่เขาจะพ่ายแพ้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งคู่ปลดล็อกยินได้ถึงเก้าขั้นเหมือนเหมือนกันแต่หาเฉินแข็งแกร่งกว่าเขามากราชาหยกโบราณคิดถึงขั้นที่ว่าเดอะคิงอาจจะปลดล็อกยินได้ถึงสิบขั้นเลยก็ได้และก็กลายเป็นจักรพรรดิไปแล้วก็ได้สิ่งเดียวที่ราชาหยกโบราณทำได้ก็คือพยายามหลบหลีกการโจมตีอีกฝ่ายถึงหาเฉินจะไล่ต้อนอีกฝ่ายได้แต่วิธีการต่อสู้ที่อีกฝ่ายใช้นั้นเป็นอะไรที่น่ารำคาญอีกฝ่ายนั้นเก่งเรื่องการสร้างกำแพงขึ้นมาป้องกันในตอนที่หาเฉินคิดว่ามีโอกาสที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ได้แล้วกำแพงหินอันใหม่ก็ผุดขึ้นมาขวางหน้าของเขาเอาไว้นี่จะไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้าหาเฉินไม่ได้มีเวลาที่จำกัดการที่เขาจะต้องชนะอีกฝ่ายให้ได้ก่อนเวลาที่จะหมดนั้นเป็นอะไรที่เขาตึงเครียดและก็กังวลอย่างมากจนถึงตอนนี้เวลาก็ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วในหัวของหาเฉินนั้นก็พยายามคิดหาหนทางที่จะโค่นล้มราชาหยกโบราณให้ได้แม้หาเฉินจะดูเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างมากแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขานั้นมีเวลาจำกัดและก็กำลังเร่งรีบอย่างมากไม่มีทางเลือกแล้วเราคงต้องใช้มันแล้วหาเฉินอยู่ไล่ต้อนราชาหยกโบราณและเขาก็เรียกเหรียญออกมาหนึ่งเหรียญระหว่างนิ้วทั้งสองของเขาเหรียญนี้ดูธรรมดาจนกระทั่งมันเริ่มส่องแสงสว่างขึ้นมาหลังจากนั้นก็มีตัวเลขปรากฏขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ยิ่งตัวเลขสูงเท่าไหร่พลังของมันก็ยิ่งรู้สึกน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้นเขากำลังจะทำอะไรอยู่ผู้ชมต่างก็สงสัยว่าหาเฉินนั้นกำลังทำอะไร พวกเขาคิดว่าถึงหาเฉินจะพลังทั้งหมดเข้าไปในเหรียญอันเดียว มันก็คงจะไม่ได้มีผลดี ราชาหยกโบราณนั้นมั่นใจในการป้องกันของตัวเองมาก และถ้าเหรียญมีพลังมากจริงๆ เขาก็สามารถเรียกกำแพงหินขึ้นมาป้องกัน และเขาก็วิ่งหลบไปได้ ตอนนี้เหรียญส่องสว่างอย่างมากขึ้นเรื่อยๆ หาเฉินอัดพลังเข้าไปจำนวนมหาศาลเข้าไปในเหรียญจริงๆ ตัวเลขของบนเหรียญนั้นยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้มันมาถึงเลขสิบแล้ว หาเฉินรู้สึกว่าร่างกายของเขานั้นดูดพลังไปจนหมด ตัวเลขบนเหรียญนั้นแสดงให้เห็นว่าเขาอัดพลังเข้าไปมากแค่ไหน ถ้าเหรียญเหรียญหนึ่งเทียบเท่ากับพลังเต็มพลังของหาเฉินหนึ่งหมัดแล้วก็สิบตัวเลขก็เท่ากับว่ามันหมายถึงว่าสิบหมัด เหรียญสั่นสะเทือนด้วยพลังมหาศาลที่อัดแน่นเข้าไป และตัวเลขสิบก็ปรากฏออกมานั้นแสดงให้เห็นว่ามันรุนแรงมากกว่าถึงสิบเท่า นี่คือวิชาใหม่ที่หาเฉินคิดค้นขึ้นมา ซึ่งเขาเรียกว่า Saving Money มันเป็นวิชาที่ต้องใช้เวลาในการชาร์จพลัง ซึ่งในตอนที่หาเฉินใช้ Saving Money นั้น เขาไม่สามารถขยับหรือว่าเขยื้อนไปไหนได้ นอกจากนั้นถ้าถูกขัดจังหวะแล้วก็พลังที่เขาชาร์จมาทั้งหมดนั้นก็จะสูญเปล่า ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อเสียที่ร้ายแรงอยู่ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น การต่อสู้จริงๆนั้น เขาสามารถดีดเหรียญออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการ ถ้าเขารู้ตัวว่าถูกขัดจังหวะแล้วก็ เขาก็แค่ดีดมันออกไปในตอนนั้นเลย แต่ถ้าดีดมันออกไปแล้วนั่นก็หมายความว่าเขาจะต้องมาเริ่มการชาร์จจากศูนย์ใหม่ และการดีดออกไปในตอนที่ตัวเลขยังน้อยๆอยู่นั้น ก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างตอนที่ตัวเลขสูงๆ มันเป็นท่าที่เขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ตอนที่มีเพื่อนร่วมทีม มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมาก ถ้ามีใครสักคนคอยหลอกล่อศัตรูเอาไว้ขณะที่เขาชาร์จอยู่ แต่ที่หาเฉินที่จะใช้มันออกมาในตอนนี้ก็เพราะว่าราชาหยกโบราณนั้นที่ขาดตาขาว เขาเอาแต่วิ่งหนีอย่างเดียว เขาไม่ได้พยายามที่โจมตีกลับมาเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้เหรียญของหาเฉินถึงเลขสิบแล้ว ซึ่งหาเฉินจะเรียกมันว่า Saving Ten Dollar ถ้าอีกฝ่ายเป็นสมิธราชันที่กล้าหาญ ป่านนี้เขาคงจะถูกขัดจังหวะไปแล้ว แต่ราชาหยกโบราณคอยอยู่เฉยๆสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ปล่อยให้หาเฉินมีเวลาชาร์จพลัง ตอนนี้พลังมันก็มาถึงเลขสิบแล้ว ราชาหยกโบราณตัดสินใจโจมตีหาเฉินขึ้นมา เมื่อเห็นราชาหยกโบราณปล่อยกำแพงหินเข้ามาใส่ หาเฉินก็ดีดเหรียญตกไปใส่เขา พร้อมกับพูด เมื่อถูกล่อลวงด้วยเสน่ห์ของลินตา เจ้าก็จะตกเป็นทาสรับใช้ของมัน เหรียญพุ่งเข้าใส่ราชาหยกโบราณ และบนเหรียญนั่นก็มีตัวเลขสิบเอ็ดปรากฏอยู่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หาเฉินได้ศึกษาและก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมาจากอาจารย์ไปอี้ซาน เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิจัยพลังที่เขาได้มาจากการเลียนแบบกระแสพลังของคางคกเหรียญ และพัฒนา Saving Money ขึ้นมา การสร้างวิชาไฮเปอร์จิโนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขาวิจัยมันจนสร้างมันขึ้นได้แค่วิชาเดียวเท่านั้น ส่วนท่าที่เขามักจะใช้เรียกเหรียญออกมามากนั้น เขาเรียกว่า Money Lens นั่นไม่ใช่วิชาจริงๆ มันเป็นเพียงแค่เทคนิคการระดมยิงเหรียญเท่านั้น แต่ Saving Money นั้นแตกต่างออกไป มันจะต้องอาศัยการบีบอัดพลังเข้าไปด้วย มนุษย์นั้นสามารถคิดค้นและก็ใช้พลังที่ซับซ้อนได้ ความซับซ้อนของวิชาก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกมันนั้นใช้เวลานานกว่าที่จะเชี่ยวชาญ แต่มันก็ทำให้พวกเขานั้นได้เปรียบพวกสปิริต พลังส่วนใหญ่ของพวกสปิริตนั้นมักจะพึ่งพาความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว ถ้าเป็นการต่อสู้ที่ปะทะกันตรงซึ่งหน้าแล้วก็สปิริตนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะอยู่เสมอ เซวิ่งมันนี่นั้นใช้เหรียญเป็นแกนหลัก และนำมารวมเข้ากับพลังของกระแสของปอเอ๋อ เซวิ่งมันนี่ได้ใช้ประโยชน์จากพลังดูดที่เป็นพลังประจำตัวของปอเอ๋อด้วยการนำพลังที่เหมือนกับว่าเป็นแม่เหล็กของเธอมาวิเคราะห์ หาเฉินก็สามารถเสริมพลังให้กับพลังในการเพิ่มน้ำหนักของเหรียญได้สำเร็จ และตอนนี้ก็คือครั้งแรกที่เขาได้ลองใช้วิชาใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาในการต่อสู้จริง ซึ่งหาเฉินนั้นก็อัดพลังเข้าไปจนถึงเลขสิบเอ็ด เหรียญถูกดีดตรงเข้าไปที่ราชาหยกโบราณเขารีบเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นเสาหินทันที หลังจากนั้นในเสี้ยววินาทีเสาหินก็พังทลายลงมา ราชาหยกโบราณเริ่มที่จะวิ่งหนี เขารู้ตัวว่าไม่สามารถหลบหลีกเหรียญอันทรงพลังนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงใช้ความสามารถที่ทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นเสาหินเพื่อที่ป้องกัน เขาคิดว่าจะสามารถเอาตัวรอดไปด้วยวิธีนี้ได้ แต่เขานั้นคิดผิด เพราะเมื่อเขารู้สึกตัวแล้วใบหน้าของเขาก็ซีดไป เขารู้สึกได้ถึงพลังอันน่ากลัวที่กำลังจะดูดเขาเข้าไปหาเหรียญ ราชาหยกโบราณพยายามจะต้านทานแรงดึงดูดเอาไว้ แต่มันก็ไร้ประโยชน์ สุดท้ายแล้ว เขาก็ถูกดูดเข้าไปหาเหรียญ ผู้ชมเพียงเห็นแค่ว่าเหรียญของหาเฉินนั้นทำลายเสาหินได้อย่างง่ายดายชั่วพริบตา และราชาหยกโบราณก็พยายามจะวิ่งหนีไป เขาก็ถูกดูดกลับไปหาเหรียญ เหรียญนี้เป็นพลังของการปลดล็อกยิงเก้าขั้นของราชาสรรพสิทธิ์ขั้นสุดยอด แถมคูณด้วยตัวเลขสิบเอ็ด ในจังหวะที่ราชาหยกโบราณสัมผัสกับเหรียญ ชุดเกราะของเขาก็แตกเป็นเสี่ยงในทันที ไม่มีอะไรเหลือนอกจากกองเลือดที่พื้น และเหนือขึ้นไปก็มีเหรียญกำลังหมุนอยู่ในอากาศ โดยที่มันยังคงสะอาดหมดจด ทุกคนเงียบไปเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งสนามประลองถูกทำลายด้วยวิชาที่หาเฉินเพิ่งจะใช้ มันเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว แต่ความเงียบไปได้ไม่นานนัก หาเฉินก็ได้รับชัยชนะอีกครั้ง ไม่นานเสียงตบมือแล้วก็เสียงตะโกนเชียร์ก็เริ่มดังขึ้นมา แต่หาเฉินไม่มีเวลามามัวอยู่ในสนามประลอง เขาเพียงแค่โบกมือให้กับผู้ชมแล้วก็รีบกลับไปที่เมือง เมื่อเขากลับมาเขาก็ล้มตัวลงนอนกับพื้นทันที เขาแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงหายใจและกล้ามเนื้อของเขานั้นก็เจ็บปวดไปหมด เขานอนจมกองเหงื่อของตัวเอง โชคดีที่เขาสามารถออกมาจากที่นั่นได้ทันเวลา เขาไม่สามารถเสี่ยงที่จะเปิดเผยตัวจริงในสนามประลองได้ หลังจากนอนพักฟื้นสักระยะหนึ่งแล้ว หาเฉินก็รู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อย แต่เขาก็ยังคงอ่อนเพลียมากๆ